สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องขายดีมากชาแนล หนึ่งศูนย์แปด วันนี้ผมจะมาพูดถึงคนละครึ่งเฟสที่ สอง นะครับ กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะต่อเงิน ห้าร้อย บาทในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก่อนชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ จากที่ประชุมสบสนะครับ สรุปออกมาแล้วโครงการคนละครึ่ง รวมแล้วเฟสที่ สอง ให้กับคนใหม่ ห้า ล้านคน คนเก่า สิบ ล้านคน รวมแล้วเป็น สิบห้า ล้านคนนะครับ คนใหม่จะเริ่มลงทะเบียนได้ในส่วน ห้า ล้านคนนะครับ ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม ในวงเงิน สามพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนานะครับ ส่วนคนเก่าจะได้ต่ออัตโนมัติจากเฟสที่ หนึ่ง ไปเฟสที่ สอง เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินให้ครบ สามพัน บาท ที่จะหมดในเฟสที่ หนึ่ง เงินจะต่ออัตโนมัติต่อเนื่องเลยนะครับ งวดต่อไปในเฟสที่ สอง คุณก็จะได้เพิ่มอีก ห้าร้อย บาท รวมแล้วเป็น สามพันห้าร้อย บาท เทียบเท่ากับคนใหม่เลยนะครับ ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สรุปออกมาแล้ว รัฐจะช่วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่จะหมดในเดือนธันวาคมนี้ รัฐจะต่อให้ ห้าร้อย แล้วก็ ห้าร้อย ห้าร้อย จนถึงเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ รวมแล้ว สาม เดือนนะครับ ดีใจด้วยนะครับ สามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารผ่านช่องของเราได้นะครับ ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ